อ่าสบายดี อ่ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนานาแฟมิลี่เด้อมื้อนี้กะ ถือโอกาสมาเลาะแคมป์ของเนาะ ใกล้ๆเทศกาลอ่าออกพรรษาเนาะอันนี้จะเป็นจุดที่ว่าเพิ่นน่ะ เฮ็ดแข่งเรือเนาะในช่วงเทศกาลบุญออกพรรษา เพิ่นจะแข่งอยู่แคมป์ของนี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นจุดที่เพิ่น ขายเครื่องเนาะช่วงนี้เพิ่นยังหากระตั้งกางเต็นท์เนาะ จักหน่อยฮอดมื้องานมาเพิ่นกะ คือสิได้ปิดทางเนาะเพิ่นปิดทางบ่ให้คนเข้ามาเนาะ ช่วงนี้ยังเข้ามาได้อยู่เนาะแต่ว่าอีกประมาณสามมื้อนี่คือสิเข้าบ่ได้แล้วเนาะ อีกประมาณสามมื้อนี่คือสิแม่นอ่า เพิ่นบ่ให้เข้าแล้วเนาะจุดอ่าที่เฮาอ่ะ เนาะ นี่ก็คือจุดอ่าองค์พญานาคเนาะทุกคน นี่ก็ใกล้ๆสิฮอดตลาดลาวเจริญเนาะแถวนี้หัน ทางก็กว้างหน่อยหนึ่งเนาะแถวนี้ โดย
แม่
ห้องหยังลูก
แม่
โดย
แม่
โดยแม่ถ่ายวิดีโออยู่ลูกอย่าฮ้องเด้อ
ขอให้ข้ามไม่ได้
โดย เนาะมันก็มีบางบางห้านเพิ่นก็เปิดให้บริการแล้วเนาะเปิดขายเปิดหยังแล้วแล้วก็บางห้านก็ยังบ่ทันได้ขายเนาะทุกคน ก็เริ่มเริ่มใกล้สิฮอดมื้อแล้วเนาะบุญออกพรรษาก็ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าบ่เนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ วันที่ยี่สิบเก้ามื้อนี้ที่เฮาขี่รถเข้ามานี่ก็ หากะแม่นวันที่สิบเจ็ดเนาะ เพิ่นก็เริ่มเริ่มกางเต็นท์กางหยังอิหยังเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ แล้วก็คือสิแม่นสิแบ่งให้เข้าเลยว่าร้านใด ร้านใดเป็นร้านใดแบบนี้บ่ เนาะ อ่าจุดทางหน้าของเฮาหันโตที่มีอัน ป้ายเนาะป้ายไฟเนาะป้าย แอล อี ดี หันก็คือเพิ่นลัดไว้เนาะเพิ่นบ่ให้เข้าแล้วเพราะว่าตัวนั้นจะเป็นอ่าตลาดลาวเจริญเนาะ เพิ่นจะอัดไว้เลยคือบ่ให้เข้าเนาะคันถ้าว่าเฮาอยากมาก็คือต้องจอดรถอยู่ เขตที่เป็นเขตนอกกว่านี้เนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังอ่าเลี้ยวออกเนาะ จุดที่เราออกมานี่ก็คือสิมาเคิงกับอันโบสถ์เนาะ โบสถ์เก่าตั้งแต่สมัยคราวฝรั่งเข้ามาปกครองเพิ่นแหล้วเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นยังอั่นจงรักษาไว้เป็นอาคารอนุรักษ์เนาะ สำหรับอาคารอนุรักษ์ของแขวงสะหวันนะเขตนี่ก็มีหลายอยู่เนาะ เฮือนแถวนี้ก็เป็นเฮือนเก่าตั้งแต่บูฮานพู้นเนาะทุกคนเนาะ บางหลังเพิ่นก็ได้ซ่อมแซมไปแน่แล้ว แล้วบางหลังเพิ่นก็ยังอั่นใช้แบบเก่าอยู่เนาะ ยังเป็นแบบแบบเก่าอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นโรงหนังเนาะทุกคนเนาะ แต่บ่จื่อว่าเป็นโรงหนังหยังเนาะ โรงหนังสวรรค์พัฒนาบ่เนาะ แต่ว่าตะกี้ได้ยินนั่นเพิ่นว่าว่าอยู่นี่เพิ่นก็สายสายหนังคือกันเนาะ อันนี้ก็คือโตที่เฮาสิข้ามไปเนาะ เฮาสิไปข้ามไปเบื้องโบสถ์เนาะทุกคนเนาะ เขตนี้จะเป็นเขตเขตชุมชนเขตเมืองเก่าเนาะ รถก็หลายหลาย
Dikulum dua.
เนาะ โตที่เฮาข้ามผ่านมานี่จะเป็นเส้นรองเนาะทุกคนเนาะ จะเป็นเส้นรอง ตะกี้หาตลาดอ่าขายเครื่องกลางคืนจะเป็นตัวนี้แหละเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายแล้วเนาะ เพิ่นย้ายออกจากจุดนี้ไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือโบสถ์เนาะทุกคนเนาะ โบสถ์โบสถ์ที่ว่าอ่ามีคลิปย้อนกลับไปขึ้นหลังเคยเข้าไปถ่ายทางในเทื่อหนึ่งเนาะ สำหรับโบสถ์ตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันเพิ่นเก็บรักษาเป็นอาคารอนุรักษ์เนาะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเบิ่งทางด้านในเนาะ ตัวนี้เราก็จะมาเจอสามแยกเนาะ เราจะขี่ลงไปนี่เลี้ยวซ้ายลงไปนี่ก็เป็นเส้นรองเนาะทุกคน โดยแต่เราสิบ่ไปเส้นนั้นเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นโรงเรียนเนาะ เส้นโรงเรียนคนมันจะหลายเนาะเส้นนั้น เดี๋ยวเราสิออกมาทางฟากเบื้องนี้เนาะ เนาะ อันนี้ก็คือโบสถ์เนาะ เขตเบื้องนี้ก็ยังมีอ่าคนอ่าพ่อแม่นักเรียนเนาะ เขาเจ้าเขาเจ้ามาหาลูกเขาเจ้าหั้นนะ อยู่เบื้องนี้เนาะก็หลายอยู่เนาะ จอดรถเต็มมาเลยเนาะ สุดท้ายนี้เนาะ ก่อนจบคลิปก็ฝากหมู่เพื่อนเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ คอมเมนต์ตำหนิติชมกันเข้ามาได้เด้อ ขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะที่ว่ามาเบิ่งแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ ซื้อได้ขายหมานค้าขายร่ำรวยเนาะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.